สวัสดีครับ พบกับเราเช่นเคยครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโรโดครับผม วันนี้เราก็ หลังจากแข่งงานเสร็จนะครับ มาตัดหญ้าช่วยควานเทนควานเต้ยครับ ดูครับ มีแหงไหมครับ วันนี้ตัดหญ้าเสริมครับ เพราะว่าต้นมันสูงแล้วครับ ครับ เขาบอกว่า ควานเต้ยบอกพูดเสียงดังไม่ได้เขาระแวงครับ ไม่รู้เป็นไรระแวงครับวันนี้ นะครับ ของเราก็ตัดไปแล้วนะครับนี่มาช่วยเขาตัดครับ เมื่อยปะ เมื่อยปะครับ เป็นจะไงครับแหงงานมามวนบ่ ผู้สาวหลายบ่
ถ่ายคลิปก่อนนะ ฮะ บอกเนาะ
<laughs> แล้วก็ทายไปมันเป็นหยัง
คอนเทนต์ครับ
คอนเทนต์
เพิ่นเดี๋ยวทำเพิ่นมันจะมีเรื่องขอคิดดีให้
โอ้
อ๋อ
ว้าวสักที่ไม่ได้เจ้าอะ
เขาบอกว่าให้ถามควานเทนครับควานเทนจะมีข้อคิดดีๆครับ ส้มระแวงแดงหลอนหรือเปล่าท่าน
เอาสาระเนี่ยทิศโรยเพิ่นฟังเนี่ย
รอฟังเนี่ย
เจ้ารักษาผู้ใดบ่ได้มาทิศ
ฮะ
เจ้ารักษาผู้ใดบ่ได้เนาะ
รักษาผู้ใดบ่ได้ดอก
เป็นหยัง
คอยเป็นหมอ
<laughs> อันนี้ยังนี่ อันนี้ยังนี่ เพชรหรือมุก
มุกก็มุก
<laughs> โอ้ว่าแต่เพชรมุกดินี่ ว่าอยากสัมผัสเจ้านะเจ้าคนรอ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ผมครับเมื่อคืนผมกลับบ้าน
อ๋อ ได้ว่ากับข้าวเดียว
บ้านผมอยู่สตึกผมไปเข้าเดียวแล้วครับตอนกลับมาประมาณ2 ทุ่มครับผมเบิ่งนาฬิกาอยู่2 ทุ่มประมาณ3 ทุ่มเลยครับ
ไม่ใช่ไร
ผมขี่รถมาฮอดประมาณ3 เสาไฟฟ้าครับ
เออ
ผมเห็นแสงไฟ นี่บอกไงเลยอันนี้บอกความจริงครับ
เออ เออ
แสงไฟ ซ้ำอาทิตย์
อยู่ไปไหน
อยู่มองก้อนสิฮอดไอออกจากสี่แยกที่เรือมาไหม
เออ
ผมเห็นแสงไฟบอกไงเลย
เออ
ก้อนสิเข้าไอ้มาฮอดมองไอ้โรงหมูเขาไหม
เออ
ครับบานนี้พ่อผมขี่รถเข้าไปใกล้ๆผมก็ค่อยๆเลยผม
อืม
ตกใจนะแบบ วิธี
เออ
ไฟแบบขึ้นลงขึ้นลงไหม
เออเดี๋ยวเขาสิเดี๋ยวเขาสิที่เออเดี๋ยวเขาตกใจแห้งเอามาจบ
อยู่เทิงไอ้ไป อยู่เทิงไปเขานะครับผม
เออ
<laughs> บานนี้คนก็ขี่รถเข้ามาใกล้ๆคนก็ไปจอบเบิ้งอยู่นะ
เออ เออ
พ่อเข้ามาใกล้ๆขี่เข้ามา
เออ
ใกล้ๆว่าอยู่แบบอีกที
เออ
ว่าอีอันนี้ว่าความจริงเลยประมาณ2 ทุ่มกว่าเลยข่อยกลับบ้านไหม
เออเอาเราต่อ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นลงขึ้นลงไหมครับแสงไฟไหมครับพี่น้อง
อืม เออ เออ
แสงกับสีไอ้
สมๆมาทันไว้
เออสีส้ม
เออ
แต่ว่าก็คือสีแดงๆแต่ว่าบ่ขาว
เออ
ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงไงอยู่น้ำปลายปลายเขาผมก็ได้ยินแต่ข่าวเขาว่าผีโพงผีโพงเนาะที่ว่าในข่าวที่ว่าที่เนาะ
เออ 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 แม่น
ผมก็ตกใจผมขี่มาไกลคนยามเบ็ดพี่น้อง
ว้าย
โอ้ย
อุ้ยตกใจหมดเลยกูว่าแล้วว่าแล้วโอ้ย
ผมตกใจเลย เขายามเบ็ด นั่นสิเนาะ
โอ้ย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 
ขึ้นมาสิ คนยามเบ็ดโอ้ย
โอ้ย ตกใจจนพ่อเฮาโอ้ยตกใจตกใจ
เอ้ยฟังกันด้วย ตั้งใจฟังอยู่นะ
โอ้คนยามเบ็ด
คนยามเบ็ด
กำลังคิดในใจว่ามึงนึง
เขาใส่เบ็ดแล้วก็ก้มเงยก้มเงยอยู่แสงไฟทั้งหัว อยู่ทั้งปลายเขาแล้วก็ตกใจนะครับ
เราไปนำขึ้นนำขนาดไอ้หยังเบิ่งเส้นทางไปนำว่า สิกล้าไปบ่น้อตลาดเช้าว่าจังซั่นมึงนึงเด้
ฮะ แน่นอน
เอ้ย
ขึ้นลงขึ้นลงทีละไฟเขาใส่หัว
หู เช่น
ยามเบ็ดซื้อดอก
จักทุ่ม
2 ทุ่มกว่า
เออแต่ข่อยสิไปประมาณทุ่มกว่า
ครับ
เฮ้ยขึ้นแล้ว
มันสิได้ไปก่อนเขานะมันสิได้ปลาเขา
ว่าแต่ว่า บ้านนี้มาฮอดบ้านครับมานอน
เออ
ประมาณ5-6 ทุ่มเขามีหมอลำไอ้ชะดูอยู่ในบ้านตะกลางเนาะ
อืม อืม
เขาลำวงบ่
งานกฐินงานกฐิน
ลำวง
ครับวง
ประมาณดึกๆกันครับพี่
เออ
เสียงห้องเซลเลยอยู่หน้าบ้านผม
เออ
<laughs> ผมลงมา โอ้ยบ้าบ้าเราตกใจพี่
อิหยัง
เด็กน้อย เด็กลูกน้องถือตี
อืม
เลือดอาบหน้าเลยครับ ผมบ่ซอยก็คือสิไอ้เหี้ยคนผมก็เลยจับเก้าอี้ขึ้นมาครับเสีย
<laughs>
รายการว่าผมสี่ลูก
โอ้ที่ว่ามานี่หมาแม่นบ่
หมาครับพี่น้อง้
โอ ยเอาอีกแล้วถึกอีกแล้ว
เสียงห้องแซวอยู่6 ทุ่มครับ
ถึกถึกถึกสองดอกแล้ววันนี้ถึกสองดอกแล้วก่อยโอ้ยตายเลย
ประมาณนั้น เด็กน้อยตีกันครับแล้วมีหมอลำน้องครับพี่น้องแต่ตันหยาคน
อืม ปลูกเองบ่ครับปลูกเองปลูกเองปลูกเองบ่นี่
มีซ้ำนี่แหละเพราะว่าผม ครับตัวเองครับผมคิดว่าซ้ำนี่ครับ
เออก็ คิดในใจอยู่ถ้าว่าของเจ้าปลูกนี่มันสิงามนะ เบิ่งคนปลูกก็ฮู้แล้วเนาะ
ครับผม
เมียสองเมียสามมาสั่นไป
นี่แหละครับผม
<laughs> โอ้เห็นควันเทนมานะว่าตามควันเทน เอาเร็วๆสิซอยแบกเร็ว สนุกสนานเฮฮาครับ ตามภาษานะครับ วันๆถ้าไม่บ้าก็เมาแหละครับมีแค่นี้ ไปครับได้ช่วยเบรกเขาก่อนครับ
ยาขึ้นรถหมดเร็ว
เสร็จแล้วเนาะนี่ก็เสร็จภารกิจแล้วพี่น้อง
ครับพี่น้อง เสร็จภารกิจ แต่ดมร่มตกแล้วครับ
ว่านก็ไปแล้วพุ่นแม่อย่ามาทำทีไรเลยก้มหน้าอยู่
อันนี้ก็ อยู่ด้วยกันสี่คนครับพี่น้อง
โอ้ ย
อ้ายมาสี่คน
มาใหม่มาใหม่
มาใหม่ครับพี่น้องเริ่มเก่งเลยครับพี่น้องบดีว่าเป็นสองเลยครับว่าเป็นอันนี้
สองเงาแล้ว
ชอบงอแล้วครับ
โอ้เสร็จรักษากันดีเลยรักษากันเลยกันกูบาหันไปคอคอน
พี่ไอเดี๋ยวก็ทำพี่กันเป็นยังไงปลาทูเขาคือเอามาใส่สองตัวพี่ ฮะพี่ เพราะตะกี้ปลาทูมันใส่เข่งง่ายไหมล่ะเข่งไม้ไผ่เนาะเป็นยังเขาคือเอาใส่สองตัวเขา
ครับ หาใจตัวเดียวมันก็มันคู่แล้ว
อ๋อใส่ตัวเดียวกันปลาวันเนาะ
เออประมาณ
ใส่สองกับปลาทูเนาะ
โอ้ยกู ไป กลับเถอะ
ไปสิเรากำลังคุยกันเลยโอ้ย
โอ้ยแต่เขาตอนนั้นเขารักกันนั่น
ฮะ
แต่เขารักกัน
เออเดี๋ยว
เขาให้อะ
เป็นยังดอก
ผม
เขารักนะรักทางไหนดิ รักด้วยพูดด้วย
เอาอีหน่อยออกอะเอาตัวนั้นเขาง่าเขามา
บอกว่านั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวงานผมพูดกันพูดเลย
โอ้ไปผูกโอ้ให้มันเป็นหมู่กัน
โอ้
ให้หมู่กันอยู่ข้างในมันกัน
นี่ครับพี่น้องก็ โอ้
เสวนาภาษา
นี่ไงไปเอจูจามาเนี่ยฮะ
ภาษา
ที่ชิวแกลิงไป
ทิศเดี๋ยวไอ้ใครปริศนาธรรมใส่ช่องเพิ่นให้จะก่อน
โอ้ยถ้าเป็นสินาทำไม่ดอกขึ้นก็ออกหรอกเจ้า
โอ้จะปริศนาธรรมใครจังไง
บ่มีบ่มีบ่มี
เอ้า
บ่มีมื้อนี้บ่มีคิดบอก
โอ้เอาจริงเลย มันสิเสียอันนี้นะมันสิเสียอันนี้เฮานี่นะทิศ
บ่มี
บ่ได้
เสียซื้อค่ายเฮานี่นะ
สโลแกนสโลแกน เออ
มันบ่ได้คิดมาแล้วสิมาสิบ่ให้ข่อยปริศนาธรรมเป็นสุดบ่ได้เลยเนาะ
เล่นสดเล่นสด
เอาเป็นหยังคือมาอยู่นำกันก็บอกเพิ่นว่า
อ๋อ
คือจังไดมาอยู่นำกันสี่คนนี่
ครับ พี่น้องครับ
พรแสวงกันเนาะ
อัน ทิศเจ้าลองบอกประวัติที่ว่าสิมาพอกันอยู่นี่บางที
ผู้ใด
หมู่เฮาสี่คนนี่แหละ
แต่ก่อนเลี้ยงสร้างตะเก
อืม
คือได้มาอยู่นำกัน
อืม
โลกมันกลมเนาะ
อ๋อโลกมันกลม
เออ
ครับก็เลยเดี๋ยวหมุนมาหากันนะที
เออ
อ๋อ
นี่อยู่นำกันบ่แปลกดอกทิศ
ไอ้นะ
เคยมาพ่อเจ้านี่แหละมันแปลกอีก
แต่เจ้าอ่ะ แปลกว่ามันแปลกเจ้าอีกแล้วผู้เดียว
แปลกอีหยัง
เอาหมู่ข่อยเรียกสร้างตะเกเด้แต่ก่อนเนาะ
โอ้เคยอยู่บ้าน
เรียกสร้างไอ้เล็ก
ก็ไม่เคยอยู่บ้านชุมชนแถวนี้เนาะ
ครับ
เจ้าอยู่สตึกคุณเนาะ
แต่ครับผมเล่ามาแกหมู่คนเดียวเนาะ
เออ
อ๋อ
ช่วยเนาะเจ้าแตกมาอะไรนี่เจ้าแตกมาอะไรนี่
ฮะโอ้ย
คอมมิวนิสต์หมู่บ้านเจ้า
หันบอกตะกี้น่ะบ่พี่อพยพมาจากประเทศลาวพุ่นแหล้ว
คอมมิวนิสต์บ่
คนของมาฮะครับ
คอมมิวนิสต์บ่เป็นคอมมิวนิสต์เป็นนั่นบ่เป็น
เคลื่อนแตกกันได้ปีนั้นดิ อพยพมาว่าสิเข้ากรุงเทพบ่ฮอดตัวเงินค่ารถเบิด ปักหลักอยู่ที่เลยตัว
โอ้
ครับ
เขาทางที่เล่า
อืม
ให้เราเน่า
เป็นหยัง
เราเหงาเราเหงา
แต่ก่อนนี่ เคยรับจ้างเลี้ยงสร้าง
อ๋อครับผม
ลูกพี่เล็ก
ครับ
อยู่นำกันแต่หากินสมัยแต่ก่อน
สามคนเลยป่ะครับนี่อ๋อ
ครับสามคนเลย ทีนี้ก็
นี่ครับพี่น้องเบิ่ง
พวกตะเกเล็ก
ฟังประวัติเนาะ
เพิ่นละกลับบ้านแล้วก็พากัน มาแตกแยกกันได้สร้างซื้อสร้างหาเงินไป
แตกแยก
ทีนี้ก็พอได้กลับมา
มาพอกันจริงๆนี่
กลับมาก็มาหามายามเรื่อย
อ๋อ
ทีนี้ก็ ไหนเล่ามาตั้งหลักตั้งฐานก่อน ก็เลยได้หญ้ากินได้หยังกินน้ำเหล้า
บ่วันนี้คือได้มาพอกันอยู่นี่ครับวันนี้
เราก็ซอย นู่นนี่นะ
ย้อนหยังครับ
ย้อนเขาบอกให้มาซอยแบกหญ้า
ย้อนบ่ ไอ้คือได้กลับบ้านมาอยู่จังซี่
ย้อน
เอาไอ้อีหยังเขาเอิ้นโคหยังโคนะโคนั่นน่ะ
อืม อีนักโคลิก
เอ้ยโอ้
ฟ้าจางนี่
เจ้า
อีโคลิกกันเลยโควิดย้อนโควิดนั่นนะพี่
มัดเลือก เออ
อ๋อ
ย้อนโควิดด้วยเนาะ
ครับ
เจ้ายังกินสิกินเกลือพอแห้งแล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณโควิดเด้อ
อืม
ที่ให้เฮามาพ้อกัน
อ๋อครับผม มึงครับพี่น้อง
เปิด
ฟ้าหลังฝนยังย่อมดีเสมอครับพี่น้อง จังใดก็
ปลาละพ่นกับเจ๊เนาะ
ครับ
เป็นจังไดอีฝนแล่นก่อนสิ
ครับ
อีฟ้ายามหลัง
ครับผม
โอ้ยไปว่าแล้ว
นี่ครับ
มันบ่เคยชนะไผเลยอีฟ้านี่มาแต่ใดก็ว่าแต่มายืนหลังฝนหลังฝนอยู่
บ่
เป็น
นั่นเลย
ตลกมันบ่นี่สาระมันบ่
สาระ
โอ้ย
ครับพี่น้องบ่ว่าคนเฮา
ฝากติดตามเนี่ยฝากติดตามไหม
บ่ว่าแต่สิอยู่ไสครับพี่น้อง
เออ
อยู่ไสก็เป็นพี่น้องกันไปเบิดครับพี่น้องเฮ็ดงานอยู่นำกันก็บ่
ช่องบุญทรงธันวาลบลบลบแล้วก็มาเข้าช่องนี้ได้
เว้านัวหัวม่วนครับพี่น้องนี่ครับผมเด็กก็ฝากเขามาติดตามเพิ่นหลายๆเด้อครับพี่น้องผู้ใด
แบบ
อยู่ทางไกลทางไกลย่ำเด็กน้อยลูกเต้าขอเงินก็ให้มันแน่ครับแล้วก็บอกมันนำแน่ว่าให้เอามาเติมเงินเบิ่ง ช่องสร้างไพ่
ครับมุง
สับมงคล
ซีโด
ซีดอโดโดครับพี่น้องนี่ครับ
เออ
มื้อนี้ก็พาเต้ยเป็นโฆษกนะครับพี่น้อง
เป็นโคศกครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็ดิ
ครับ
ลืมเราไปละพี่น้องไอ้เรื่องไอ้ที่ผมบอกให้ฟังครับอย่าลืมด้วยครับผม
อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อ
เพราะว่าผมตั้งใจอยังแห้งครับเมื่อคืนนี้ครับ
ตั้งใจตัวอะไรเจ้าอ่ะ
บ่ตั้งใจตัวหรอกคอยก็ตั้งใจมึงก็ตั้งใจฟังกันคอยอ่ะ
คอยตั้งใจฟังแล้วคอยฮู้เลยถ้ามาส่งนี่
บัดนี้
คอยตั้งใจฟังกันอ่ะ
นี่เจ้า
บ่บัดนี้เฮาก็ต้องไปประมาณทุ่มนึงไหม
บ่
ครับ
คืนนี้ตาลักแล้ว
จังสิได้ปลา ถ้าไปหลังจากนั้นเขาย่ามเราต้องไปก่อนเขาพอสิได้ปลา ไปย่ามก่อน
เอาฝากให้พี่น้องเพื่อนนะครับฝากพี่น้องติดตามนะครับพี่
ฝากเนี่ยจานเทนฝากไงเนี่ย
ติด ฝากกันนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับติดตามช่องอีหยังนะ
ครับผม ไพ่
ไฟดูดู
สายซับมงคล
สับมงคลสีดอโดโด
ช่องพายซับมงคลซีโดโดโด
ครับ
ติดตามกันหลายๆนะครับเป็นกำลังใจให้
ตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่ทิศ
ฮะ
นี่มีคนติดตามแล้ว
ตอนนี้มีแล้วประมาณ
500,000 กว่า ให้ฮอตล้านด้วยครับพี่น้องติดตามให้ฮอตล้านครับพี่น้อง
ถ้าว่าฮอตลันเจ้าของช่อง
เต้นเต้นครับ
ติดเต้นเลยบ้างครับ
เต้นเต้นสองคนนี่เต้นเด้อพี่น้องครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้เท่าไหร่
500
500คันพี่น้องติดตามฮอด1,000นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสองคนควรสร้างคน
สี่ฟันเตยน้ำฟันเตยต้องซอยน้ำแม่
บ่ควัน โดโด
คนโดโดครับควรสับมงคลนะครับ
ควันซับมงคล เดี๋ยวสิเต้นให้เบิ่ง
ให้เต้นเด้ออย่าลืมเด้อคันเพิ่นติดตามฮอด1,100เด้อพี่เด้อเอาเต้นอีหลีเด้อเต้นอยู่ฟ้าหยาด เต้นแน่นอนครับพี่น้อง บ่เป็นก็บ่ได้ละ เดี๋ยวเพิ่นติดตามให้จังได๋ก็เต้นเด้อ
ถ้าฮอดพันเบิ่ง
เพิ่นได้อยากเบิ่งครับพี่น้องเขามาติดตามกันหลายๆครับผม คันแฮงฮอด5,000แฮงฮอดหมื่นนี่เพิ่นแฮงสิเต้น แฮงก็เก่าครับ
ตลกตะล่ำ
ทั้งร้องทั้งรำทั้งเต้นครับพี่น้อง จะได้ก็ฝากติดตามนํครับ อาทิตย์
เอาสำนี้แหละครับมื้อนี้
ครับ ขอคิดดีๆให้พี่น้องเฮาแหน่จังไหม
โอ้ย
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังทิศเป็นหยัง
ทื่อมือ
เป็นหยังเป็นหยัง
เออ
เป็นหยัง
หน้าหนาวนะ
เป็นหยัง
ยัง
ไปช่วยช่วย เอาจะได้จะได้ เล่นเล่นเล่นค่อยได้
ยัง
เล่นค่อยได้
เป็นสู้กับบ่แม่นนะ
เออ
เป็นแฟนก็บ่ใช่
ครับ
เป็นอิหยังก็บ่ได้เป็นได้แค่คนคุย
ครับ ครับผม
โอ้ยเจ้านี่มักในคำนี้เนาะ
ครับจะได้กับฝากติดตามครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา
ครับ